มุกอยากมีรถไปทำงาน ไม่อยากนั่งหรอกไอ้รถสาธารณะเนี่ย มีให้ไม่ได้หรอกบุญแม่ไม่ถึงไง ลูกเรียนมาเรียนจบสูงมาได้ไงเพราะปัญญาของลูกไง พ่อแม่ไม่มีปัญญาหรอกคนอย่างเงี้ย รู้ตัวเองไงลูกอ่านหนังสือเตรียมสอบราชการละ Speak English มุกพูดอังกฤษได้ แม่หามาให้มุกส่งมาพรุ่งนี้เช้าเลย ลูกไม่มีตังค์จะกินละ คุยกันไม่รู้เรื่องก็ขอกันอย่างนี้แหละ ไม่ต้องปานีใครละ ไม่ต้องปานีใครละ บอกอะไรไม่เชื่อ กลัวแต่ตัวเองมีหนี้กลัวแต่ชีวิตไม่ติดดิน ชีวิตคนเรามันก็ต้องมีดีไม่ใช่อยู่ไปแค่วันๆคิดแต่ตื้นๆไง รู้จักไหมความคิดตื้นๆเนี่ยแม่ไม่ฟังไงมุกอยากมีรถไปทำงานมุกอยากเข้าสังคมที่ดูดีเพื่อนมุกแต่ละคนมีแต่มอใหญ่ๆจบมาแต่มอดังๆมาทำตัว อยู่ได้ รู้จักไหมทำตัว อะ ทำตัว ไปวันๆนั่งรถ ไม่อยากนั่งหรอกไอ้รถสาธารณะเนี่ย ไร้ประโยชน์มันมีแต่ความว่างเปล่า มุกไม่อยากพูดหรอก พูดก็ยิ่งมีแต่ความ พ่อแม่ กรรมในเกิดมาคู่กัดคู่ไง ไม่มีวันเจริญได้หรอกถ้าลูกไม่ไปค้นหาให้เนี่ย ลูกจะคอยดูแม่ใช้หนี้กยศให้มุกด้วยสามแสน แม่ใช้เองเลยลูกจะไปอยู่ที่อื่นเดี๋ยวลูกจะเก็บเงินไปอยู่ต่างประเทศไปอยู่นอกละ ไปทำงานอยู่เกาหลี ลูกไม่อยู่กับแม่หรอก ขอแค่นี้ไม่ได้แล้วลูกก็ไม่ต้องไม่หาหรอกฟงแฟนน่ะยังไม่มีใครที่เหมาะสม ต้องมีการศึกษาผู้ชายคนนั้นน่ะ เรียนสูงมาเหมือนกันไม่เอาหรอกพวกหาเช้ากินค่ำเนี่ยรู้เลยว่ามันจะพาชีวิตไปยังไง ฮัลโหลแม่ ขอเถอะเวลาทำอะไรอย่ามาขัด ขัดแย้งไปหมด ลูกโตแล้วลูกเลขสามแล้วปีเนี้ยแม่หาใช้เองเลยเดี๋ยวมุกเก็บเงินไปแล้วจะไปเกาหลีไปอยู่นอกสักสี่ปีห้าปีแล้ว แม่เก็บเงินจ่ายกยศเองเลยลูกไม่ใช้อะไรทั้งนั้นน่ะทำเองเลย ทำเองค่ะใช้หนี้ใช้สินเองเหอะอยู่ทางบ้านเองเหอะไม่ช่วยไม่ช่วยใครทั้งนั้นน่ะ ใครไม่มีปัญญาให้มันไปเลย ใครมัน ลูกจะขออยู่คนเดียวที่นี่แหละ